TOEIC ค่ะ ข้อนี้นะฮะตอบข้อไหนค่ะ โจทย์ grammar นะฮะ เริ่ม Your boss didn't นะฮะ you of the new changes in schedule แปลว่าเจ้านายเนี่ยไม่ได้แจ้งคุณเลยนะฮะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตารางถูกไหมนะฮะต่อ inform ตัว ed ing หรือชั่น หรือว่าไม่เติมอะไรเลยค่ะเนี่ยเออหลักการง่ายๆเธอนะท่องตามครูดิวฮะถ้าอย่างง่ายๆนะก็ตามครูดิว do does did พูดสิ
Do does did
เขียนติดบวก verb ไม่ผ่าน
เขียนติด
บวก verb ไม่ผ่าน
อ่ะท่องแค่นี้พอ do does did
เขียนติดบวก verb ไม่ผ่าน
do does did เขียนติดบวก verb ไม่ผ่านหมายความว่าอะไรดูนะดูนะอ้าวลองแปลสิ do does did อะไรเอ่ย เขียนติด
บวก verb
บวก verb
verb ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านคืออะไรเอ่ย ห้ามอะไรเติม ing ไหม
ห้ามเปลี่ยนรูป
ห้ามเป็นรูป
ing ไหม
ไม่
to ไหม
ไม่
เติม s ไหม
ไม่
ed ไหม
ไม่
เออข้อไหนคะตอบข้อไหนเห็นป่ะ do does did เขียนติดบวก verb
ไม่ผ่าน
ตอบข้อไหน
ไม่ได้
ไม่ผ่าน
ตัวสุดท้ายครับ
ข้อไหน
ตัวข้อ D เพราะไม่มี
เออ
ed ไม่มี ing แล้วก็ไม่นี้ด้วย
ถูกต้องตอบข้อ D dog เก่งมาก เห็นปะเธอถูกมากเก่งมากค่ะ นี่เธอเก่งนะเนี่ยบวกไม่ผ่านเลยปะแต่เราเข้าใจยัง
แต่ละ
คำว่า I don't know คืออะไรเอ่ยพูดสิ
I don't know
พูดสิ
ไม่รู้
เห็นปะไม่รู้
ใช่
No เติม ing ไหม
No
No อ่ะ I don't know
ไม่เติม
เติม ed ไหม
ไม่เติม
มี to คั่นไหม
ไม่มี
แสดงว่า do does did เขียนติดบวก
verb ไม่ผัน
ถูกต้อง I don't know ก็เลยไม่เติมอะไรเลย เข้าใจไหมคะเก่งมาก